สวัสดีครับคลิปนี้มาลงน้องสานะครับมาเก็บบักหอย หอยจูบ
เออ อย่ามา เดี๋ยว เดือกเดือกเอาตัวน้อยใหญ่ๆมัน
อืมเอาตัวน้อยไง
เงิน
ย่อย่อขึ้นมามิวย่อขอนขึ้นให้มันแนมเห็นมันจังขี้เก็บได้น้อยๆก็เททิม
ไม่หน่อยเอาขึ้น เอาขึ้นน้อง
มันแรงว่าชีออมบักหอยนะครับ
มันหน่อยแห้งไรใครจะบ่เป็นตะดูดหน่อยคนล่ะ เมาอืมเอาไงก็ค่ะจำจำจำ
เขาก็มานะครับตอนนี้เขาก็มาหอด
หอยหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่นางปล่อย
จะบักหอยเนี่ย มาสิมาหุ้มบักหอยไปออมยันได้ไป ตบตำน้ำย่ำอยู่ครับ ไอ้งุ่มแถวนั้นนั่ง เอาอยู่บนวันนี้ โอ้มันยังมีอยู่ไว้เตี้ยเอาใช่ไหม มาฟัง พอแล้วมั้ง ครับเมนูครับมัน ที่แรกว่าสิออมเอาไปมาว่าสิย่ำเอาไปมาสุดท้ายเป็นก้อยนะครับที่ไปงมมานะ กำลังก้อยนะครับหัวหอย สรุปได้ก้อยครับก้อยก้อย ตอนแรกว่าสิออมเนาะไปงมที่แรกอยู่ในคลิป
ปิ้งยังเลย
มื้อวานนะครับ อันนี้ยามอันนี้ยามมื้อเช้าแล้วนะครับ
ปิ้งหยัง
ว่าสิเฮ็ดเป็นตำเป็นยำก็เลยเปลี่ยนเป็นก้อยในที่สุดครับมาเด้อครับ พี่น้องมากิน
โอ้ยเขาบ่ได้ไปใส่มากของที่เจ้าของ
ก้อยบักหอย
เนาะยังบักหลายหนึ่งเจ้าแม่ลืมคือพ่อซื้อบักเกียอะไรอยู่บ่นะ
ก้อยบักหอยแซ่บๆหอมๆครับ
เดี๋ยวสองหน่วยอยู่หันดิ
พอนก้อยแล้วครับใส่บักนาว ใส่ผักหอมลาบ
ม่วงน้อย ม่วงน้อยแค่นี้ อ่ะนั่งครับ จะไปหม่วงม่วงไหม
อืมหอมข้าวคั่วหอมผักหอมครับ อืมชิมแล้วผู้เห็นไปไหน
พอ
ชอบอ่ะโอเค
พอ
ใส่จานออกเจาะเลย
อือฮึ
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำผมเด้อ นี่นะครับสำหรับคลิปไปงมหอยนะครับ ก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ พี่น้อง ไปบนกดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับผู้ใดกดแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เขามารับชมนะครับ ตอนไปงมเนี่ยบ่จักเฮ็ดหลายเมนูแห้งบ่จักว่าสิออมบ่ไปว่าเปลี่ยนใจมาว่าสิเฮ็ดยำนะครับ สุดท้ายก็มาก้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ